อะไรเถียงเหรอ เก็บแล้วไม่ให้เล่นแล้ว หนวกหู หนวกหู รู้จักเปล่า รู้จักไหม ว่าหนวกหูอ่ะ อืม ดูดูมัน เล่นจนจ่อยแบบเบื่อ เอามาทำไม ไปเลย จะได้นอนไหม จะได้นอนไหม